วันนี้เวลา 17:28 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จลง ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า โรงเรียนนายเรือ โรงเรียนนายเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช วิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้า และสถาบันการศึกษาทางทหารต่างประเทศ ประจำปีการศึกษา 2561 จำนวน 426 คนในการนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ซึ่งเป็นนายทหารสัญญาบัตรของกองทัพไทย ความสำคัญตอนหนึ่งว่า
ท่านทั้งหลาย ได้ผ่านการศึกษาอบรมตามหลักสูตร มาเป็นพื้นฐานแล้ว นับได้ว่า เป็นผู้มี ความรู้ความสามารถ ขั้นพื้นฐานที่จะเป็นนายทหารสัญญาบัตร ตามเหล่าทัพ เมื่อเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ ทุกคนจึงควรจะได้ทำความเข้าใจว่า นายทหารนั้นต้องเป็นตัวอย่างและผู้นำที่ดี กล่าวคือ ต้องตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ให้เต็มกำลัง ตลอดจนหาประสบการณ์เพิ่มเติม และหมั่นศึกษาเพิ่มพูนความรู้ความชำนาญ เพื่อพัฒนาตนและหน่วยงานให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ อีกทั้งต้อง สังวรระวังความประพฤติปฏิบัติ ให้อยู่ในระเบียบวินัยอันดี เป็นตัวอย่างและมาตรฐานของหน่วย มีความอดทนเสียสละ สุจริตและซื่อตรง ต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และต่อหน้าที่การงาน ถ้านายทหารทุกคนสามารถเป็นตัวอย่าง และผู้นำที่ดี ทั้งในการปฏิบัติงานและการประพฤติปฏิบัติตน งานทุกส่วนของกองทัพ ก็จะดำเนินก้าวหน้า ไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะอำนวยผลให้ชาติบ้านเมืองของเรา ตั้งมั่นอยู่ด้วยความผาสุกสงบ และมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป